Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I been it. Why me crank it? Why me roll?
โยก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 บ้าแล้วบ้าแล้ว
ช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะคะ เราก็ต้องทำคอนเทนต์คริสต์มาสกันหน่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าเซวาควรจะให้ของขวัญคืนกับลูกค้าบ้างนะคะ มีของขวัญคริสต์มาสให้เหมือนกันนั่นก็คือ โอ้ยไม่ให้หรอกล้อเล่นตัวนี้ห่วงมากเลยนะคะ แต่ว่าจะให้เป็นนี่ค่ะ กล่องสุ่มแบบนี้นะคะ ต้องไปลุ้นกันเองว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะคะ ถ้าอยากรู้ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ
เราทำทำไมแม่
ก็วันนี้ว่างนะ แล้วก็คริสต์มาสก็จะได้มีสีสันในชีวิตบ้าง
แต่งนั่งแต่กี่โมง
แต่น่าจะ11 โมงตอนนี้6 โมงแล้วเพิ่งได้ถ่าย คืออะไร คือตากล้องและโปรดิวเซอร์คือแบบงานแน่นมากยิ่งกว่าดารา
เออ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์อะไร
แซนตี้ไง ไม่เหมือนหรอ
เออ
แล้วตอนนี้เราก็ทำสองอย่างในเวลาเดียว
เอออันนี้เป็นท่าที่เขาอยากได้คือบีคือกวางเหลียวหลังทำเลยแม่
เฮ้ย รายการอะไรวะ
โผล่มาอีกนิดนึงให้เห็นกระโปรงหน่อยโอเคค่ะ แต่งก็คิดว่าแบบสูงๆเอื้อมมือขึ้นไปค่ะ
อันนี้ค่ะนำเสนอมากเลยสวยไหมวางของ Olivia Living ค่ะ เขาให้เป็นของขวัญมา 3 ปีที่แล้วนะวันนี้ยังใช้อยู่
พาเลยเหรอ
เป็นคนใช้เงินเป็นไม่ซื้ออะไรใหม่เลยต้นนี้ก็
ไฟมาอีกป่ะโอเคแล้ว
3 ปี
ฮะ
จริงเนี่ย
แล้ว
สุดแล้ว
ใครช่วยแต่งดีกว่าหนูไม่อยากรู้หรอก
มันเหลืองหน่อยก็ได้มันหลุดไป
ปกติเนี่ยมีคนช่วย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีคนช่วย แต่ไม่ใช่คนที่แกคิด
ใครช่วยแม่อันเนี้ย
อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวมาช่วยเพราะว่าวันนั้นกินข้าวด้วยกันพอดี แล้วก็เลยแบบมาที่บ้านต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเฮ้ยจัดเลยดีกว่า คือเป็นปีแรกเลยอ่ะในรอบ10 ปีที่จัดด้วยกันกับครอบครัว ก่อนหน้านี้ก็คือแบบพอมาอยู่คอนโดมันก็แบบแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออเออ
ปีนี้น่ารัก วันนี้เนี่ยเราเป็นจะเป็นกวางหรือเป็นแซนตี้ดี เป็นได้ทั้งสองอย่างค่ะ แล้วแต่คนที่อยากจะให้เป็นตามใจ
เราจะแจกแบบเยพิมพ์ริพายเลยนะกล่องสุ่มมีทองไหมในนั้นอะ
กล่องสุ่มฮิตมากเลยเนาะกล่องสุ่มตอนนี้ทำกันหมดเลยก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แจกบ้านแจกรถนะไม่ไหวแต่ว่าดีเด็ดแน่นอน
เออ มีทองป่ะ
ลุ้นกันเลยแล้วกัน
เออ
ตอนนี้กำลังสับสนมากเพราะว่ากล้องทีวีกับกล้องภาพนิ่งเนี่ยจะทำงานพร้อมกัน
สับสนเหมือนกัน
นี่คือมีคนเดียวถ่ายภาพนิ่งก่อน
ไอเอาก่อนได้เลย
เออ ไม่เอาถ่ายภาพนิ่งแม่
เขาจะตีกันไหมคุณผู้ชมแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย
ไปติดไป
เออ
อยากได้แบบเมื่อกี้พี่
เป็นการทำงานที่เราต้องแยกสมาธิและร่างกาย
เออเออ
อาจจะแบบโผล่มาแล้วแต่งให้เห็นชุดนิดนึงเมื่อกี้มันชุด
อะไรนะ อ๋อโอเค
โอเค ไม่มองกล้องสิคะไม่ตั้งใจเลย
กติกาคือไม่ใช่ อ๋อไม่ตั้งใจ
โอเค ขอวางไวเลส
เห็นไหม ไปตีกันเลย
ติดไหมติด
ไปตีกันเองเลย ยังไงคะ
ติดไหมติดไหม
โปรดิวเซอร์โอเคไหม
ได้แม่วางก่อน
โปรดิวเซอร์ยอมตากล้องภาพนิ่งนะ
เออเออยอมแม่สวยก่อน
วางก่อน
โอ้ยสวยมากสวยมาก มีค่าตัวให้นางปะเนี่ย
ให้ข้าวกินพอใช้เงินไม่เป็น
แล้วดูน่าสนุกมากน่าชอบกัน
ไม่เอาละวางก่อนก็ได้ค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
เลโกะมันทำอะไรพังดีกว่า
จริงๆอ่ะนางแบบ กระโดดขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วก็กัดทุกอย่างในนี้มาหมดแล้วแต่ไม่อร่อยก็เลย
อยากได้เบา
จบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่แมวหรือจระเข้เนี่ย
มันชอบไปข้างนอกมันชอบคุยกับนกข้างนอก
แต่มันไม่เล่นใช่ไหม
มันไม่กระโดดออกไปใช่ไหม
มันก็คุยกันแต่ชีวิตดีขึ้นเลยนะมีแมว
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนอารมณ์ดีขึ้นอ่ะ
แต่ก่อนทำไมเราเป็นแบบนั้น
ไม่ก็อารมณ์ดีแต่ว่าแบบมันก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแต่พอมีแมวก็คือเหมือนมีลูกอ่ะตื่นมาก็คือต้องให้อาหารต้องเช็ดก้นต้องทำนู่นทำนี่ทุกอย่างแบบ
เหงา
ชีวิตมีอีกคนหนึ่งมาเพิ่มเลย
เกลียดมันสุดตอนไหนแม่
เกลียดตอนมันอึราด
จริงเหรอแล้วใครเก็บ
ใครล่ะ ในฐานะที่เซวาครบรอบ 4 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีโปรดีๆมาฝากทุกคนแน่นอนเลยนะคะ ปีก่อนๆนะคะ ก็โปรเด็ดมากๆแล้ว ปีนี้ยิ่งเด็ดกว่าปีก่อนอีกนะคะ ปีนี้นะคะต้องเข้ามาซื้อกันเยอะๆนะคะ คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับโปรจากเซวาทั้งโปรคริสต์มาสแล้วก็โปรสิ้นปีของเรานะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะดูรายการของเราเนี่ยรับรองนะคะ ไม่กลับบ้านไปมือเปล่าแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องร่วมสนุกกันนะคะ เพราะว่าเรามีกล่องสุ่มอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าข้างในจะมีของอะไรต้องลุ้นกันเองนะคะ แต่รับรองว่าทุกคนต้องชอบแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ กติกาก็คือแค่คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าปีหน้าคุณจะสวยด้วย product ไหนของ SEWA นะคะ บอกเหตุผลมาด้วยนะคะว่าทำไมถึงเลือก product ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น SEWA Insum Essence SEWA Age White Serum SEWA Rose Whitening นะคะ แล้วก็ Cleanser Foam จาก SEWA ค่ะ แค่นี้เองนะคะ ใครที่ถูกใจวุ้นนะคะ แล้วก็สุ่มได้นะคะ คนนั้นก็จะได้รับรางวัลจากเราไปเลยนะคะ มาเป็นสาวก SEWA ด้วยกันเยอะๆนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ Happy New Year ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากเลยนะคะ ปีหน้าขอให้เป็นปีทองเป็นปีที่เฮงมากๆ ใครทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะ ขอให้สำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพดีกันทุกคนด้วยนะคะ Happy New Year ค่ะ